สวัสดีครับ ในวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นงานสัญญาจ้าง สองขีดหนึ่ง เป็นงานโยธานะครับสำหรับช่วงสีคิ้ว สูงเนินกุดจิกนะครับ แต่ในวันนี้จะขอพาไปชมในส่วนของตั้งแต่ช่วงสีคิ้วสูงเนินนะครับผม ซึ่งเป็นงานโยธา ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของบริษัทที่รับผิดชอบนะครับ เป็นบริษัท Civil Engineering จำกัดนะครับ รับผิดชอบในการก่อสร้างโครงสร้างทางรถไฟนะครับ เป็นคันทางระดับดินนะครับ ระยะทาง หกจุดเจ็ดศูนย์แปด กิโลเมตรนะครับ โครงสร้างทางรถไฟยกระดับอยู่ที่ระยะ สี่จุดสองเก้าสอง กิโลเมตรนะครับ และมีศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยนะครับ หนึ่งแห่งที่โคกสะอาด งานระบบระบายน้ำ งานรื้อย้ายราง และระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นคันทางระดับดินนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือตอนนี้มีการติดตั้งรั้วเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งรั้วเพิ่มขึ้นมาแล้วจะเป็นรั้วสีเขียวนะครับผม ตลอดคันทางรถไฟระดับดินนะครับ คันทางรถไฟระดับดินตรงนี้นะครับ จะยาวตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับ ในส่วนของโครงสร้างคันทางรถไฟระดับดินนะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วนะครับผม ก็เหลือเก็บในช่วงรายละเอียดงานต่างๆนะครับ แล้วก็เริ่มจะติดตั้งรั้วขึ้นมาเพิ่มเนี่ยนะครับผม ถัดไปไม่ไกลจากนี้นะครับ ก็จะเตรียมเข้าสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดแล้วครับ ในจุดนี้ก็จะมีทั้งหอพัก ศูนย์ควบคุมการเดินรถ แล้วก็ที่ล้างรถนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงที่หยุดรถโคกสะอาดแล้วนะครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นศูนย์ควบคุมการเดินรถนะครับ ที่ศูนย์บำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของหอพักของพนักงานนะครับผม ตอนนี้ความคืบหน้าก็ถ้ามองด้วยสายตาก็เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ถัดจากนี้ก็จะเตรียมเข้าสู่ในส่วนของอำเภอสูงเนินนะครับตอนนี้รถไฟก็กำลังเร่งความเร็วนะครับ เพื่อที่จะไปจอดที่สถานีสูงเนินนะครับ ในส่วนคันทางระดับดินช่วงนี้นะครับ ก็มีความยาวพอสมควรนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หก กิโลเมตรกว่าเลยนะครับผม ก็จะมีทั้งงานสะพาน งานคันทางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานสะพานนะครับ ซึ่งโครงสร้างของคันทางระดับดินนะครับ ช่วงนี้จะคล้ายๆกับที่ปางอโศกเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะขึ้นในส่วนของทางยกระดับแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรกว่านะครับ จนไปถึงตัวอำเภอสูงเนินเลยครับ ในส่วนนี้ก็มีความคืบหน้า ถ้ามองด้วยสายตาก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมในเรื่องของงานโยธา เพราะว่าตอนนี้มีการวางคันทางยกระดับเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยครับ เชื่อมต่อกันหมดแล้ว ตอนนี้ก็กำลังไต่ระดับขึ้นไปนะครับผมในส่วนโครงสร้างทางรถไฟยกระดับนะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนต้นแบบเลยครับ ให้กับโครงสร้างยกระดับของในส่วนสัญญาอื่นนะครับ ถ้าเสร็จสิ้นก็จะอารมณ์จะคล้ายๆกับช่วงสูงเนินเนี่ยครับผม มองไปก็เพลินตาดีครับผมตอนนี้ขบวนรถก็เตรียมเข้าสู่สถานีสูงเนินแล้วนะครับ ในส่วนของเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเหลือแค่คันทางยกระดับชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณหน้าศาลเจ้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้คันทางก็ได้เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ จุดที่สูงที่สุดของทางยกระดับบริเวณสัญญานี้ก็จะอยู่ที่สถานีสูงเนินเนี่ยนะครับ ถัดจากสถานีสูงเนินไปประมาณอีกสัก สอง กิโลเมตรก็จะเริ่มลดระดับลงมาเป็นคันทางระดับดินเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟก็ได้ออกจากสถานีสูงเนินแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังผ่านหน้าศาลเจ้านะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้เชื่อมต่อครบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผม ถัดจากนี้ทางยกระดับก็จะเริ่มไต่ระดับลงมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกจากเขตชุมชนแล้วนะครับผมก็ทางรถไฟก็ยังคงยังยกระดับอยู่นะครับ ก็จะผ่านในส่วนของพื้นที่สวนไร่นาของประชาชนนะครับผม ในฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลเพาะปลูกอยู่นะครับ ก็อาจจะเห็นทุ่งนาสีเขียวนะครับ ก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับของการนั่งรถไฟนะครับผม บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับผม ถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง นะครับ จะไปสิ้นสุดที่สถานีกุดจิกนะครับ แต่ว่าในวันนี้ก็จะพาชมถึงในส่วนของสถานีสูงเนินก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะนำความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในสัญญาต่างๆมาให้รับชมอีกนะครับ ขอบพระคุณครับ